Number One บ้านคลองหอ สู้สู้สู้เย้
ขออนุญาตทดสอบไมค์ครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ผู้นำเสนอพร้อมนะคะ คณะกรรมการพร้อมนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ
To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน สวัสดีครับเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพกับผมน้องอีกิติพงศ์ศักดิ์ครับประธานชมรม To Be Number One ครับ
ผมน้องแชมป์ทิงกรนิติเดชเลขาชมรม To Be Number One ครับ
หนูน้องโดนัทธวรักษ์มากมีกรรมการชมรม To Be Number One ค่ะ
หนูน้องตินเกลินเดมณีเหรัญยิกชมรม To Be Number One ค่ะ
พวกเราเยาวชนชมรม To Be Number One บ้านคลองหอตำบลคลองไทรอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ชมรมของเราน้อมนำแนวทางรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวดีดำเนินงานต่อเนื่องเวลา สี่ ปีค่ะ
อีกทั้งได้รับการผลักดันขับเคลื่อนชมรมจากการบริหารงานของอำเภอ To Be Number One โดยนายสุกิจนิพิงค์นายอำเภอท่าฉางนาย Jatuporn Musigkhumporn ผอสตคลองไทรให้มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ขึ้นในชุมชนบ้านคลองหอโดยการเอ็มยูผู้ใหญ่บ้านอนุสรณ์อินทรกำเนิดครับ
ชุมชนบ้านคลองหอจึงได้ประกาศนโยบายชมรม To Be Number One ประเภทชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์คือ
สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เยาวชน ป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนครับ
ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าชุมชนบ้านคลองหอมุ่งสร้างเยาวชน เก่งดีมีสุขพร้อมเป็นชุมชนต้นแบบระดับภาคใต้ครับ
ปัจจุบันชมรมตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองไทรอำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นศูนย์กลางชุมชนค่ะ
การดำเนินงานของชมรมยึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางดำเนินงานโดยเยาวชน โดยยึดหลักสามกคือกที่หนึ่งกกรรมการ
กกรรมการ
กกรรมการแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งเด็กสร้าง โดยมีคณะกรรมการของชมรม ส่วนที่สองผู้ใหญ่หนุน โดยมีนายกและสมาชิกอบตคลองไทรรพสตคลองไทรผู้ใหญ่บ้านและแกนนำในชุมชน อีกทั้งชมรม To Be Number One ซี พี โอ ศูนย์บริการสินค้าสุราษฎร์ธานีคอยให้คำปรึกษาค่ะ
มีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งอยู่ในตำแหน่งวาระละสองปี แบ่งคณะกรรมการเป็นสี่ฝ่ายได้แก่
ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ และฝ่ายจัดหาทุนโดยเราจะมีการจัดประชุมสมาชิกเดือนละครั้ง โดยแต่ละครั้งจะมีคณะกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่าสองในสามของสมาชิก และมีการบันทึกรายงานการประชุมที่เป็นปัจจุบันครับ
กที่สองกกองทุน
กองทุน
เรามีกองทุนหมุนเวียนในชุมชน โดยมีเงินสนับสนุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน และเงินสาธารณะหนึ่งในห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มต่างๆในชุมชนค่ะ
เงินที่ได้รับจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในชมรม เช่น เสื้อชมรม สบู่ลูกตาล หมูฝอและแหนมสด ในการออกบูธในงานต่างๆ เงินที่ได้รับจากการประกวดชมรมจังหวัดและระดับภาคครับ
เงินสนับสนุนจากทางภาครัฐและเอกชนในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น Line Dance Show ให้กับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองไทรและตำบลใกล้เคียงค่ะ
ปัจจุบันชมรมมีเงินเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบบาท โดยเงินเหล่านี้
เหรัญญิก
จะเป็นผู้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย โดยฝากไว้ที่ธนาคารออมสินสาขาท่าฉาง ในการเบิกจ่ายแต่ละครั้งต้องมีคณะกรรมการอย่างน้อยสองในสามครับ
กอที่สามกอกิจกรรม
กอกิจกรรม
เรามีการกำหนดแผนงานมุ่งพัฒนา อี คิว ให้สมาชิกทุกท่านส่งเสริมเวลาว่างเกิดประโยชน์โดยทำตามหลักสามยุทธศาสตร์ได้แก่
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีกิจกรรมหลักรวม สี่ กิจกรรมค่ะ
ได้แก่กิจกรรมที่หนึ่งสร้างกระแสให้วัยรุ่นเยาวชนเปลี่ยนทัศนคติหรือค่านิยมค่านิยมเดิมที่คิดว่ายาเสพติดเป็นของที่ให้มาอินเทรนด์กับความหวังที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็น
โดยประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook ไลน์ ไอ จี เชิญชวนให้เยาวชนและครอบครัวมาสมัครสมาชิกเปิดรับสมัครทุกวันของวันประชุมประจำเดือนของชุมชนครับ
กิจกรรมที่สองติดป้ายประชาสัมพันธ์เชิดชูเกียรติเยาวชนต้นแบบตามที่สาธารณะในชุมชนและนอกชุมชนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจครับ
กิจกรรมที่สาม การแสดงพลังเข้าไปมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมของชุมชน กิจกรรมของอำเภอเช่น รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ป้องกันนักดื่มนักสูบหน้าใหม่ การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยถวายและกิจกรรมจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจค่ะ
กิจกรรมที่สี่เรามีศูนย์กีฬาฝึกซ้อมทีมฟุตบอลเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดครับ
ผลสำเร็จจากการดำเนินงานตามมาตรฐานที่หนึ่งทำให้ปัจจุบันเรามีสมาชิกภาคสามัญหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนที่เป็นร้อยร้อยค่ะ
สมาชิกประเภทสมทบ หกร้อยสิบแปด คนที่เป็นร้อยร้อยครับ
โห เยี่ยม
และสมาชิกชมรม To Be ของเราได้มีบุคคลต้นแบบด้านกีฬาประเทศได้แก่พี่ปืนเอกชัยนิธิพันธ์นักฟุตบอลสังกัดทีมสโมสรอยุธยายูไนเต็ด
ว้าวว้าวว้าว
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ มีกิจกรรมเด่นหลายๆกิจกรรมได้แก่โครงการ To Be สี่วัดค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่งวัฒนธรรมนำอาสาพัฒนากิจกรรม
สนุกเฮฮาพี่พาเที่ยว
ไปไหนอะ
ออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุคนไข้ติดเตียงกับพี่พี่อสม
เพื่อ
ปลูกจิตสำนึกสร้างความอบอุ่นและความละเอียดอ่อน เป็นการป้องกันปัญหายาเสพติดของสมาชิกด้วยครับ
กิจกรรมที่สองเราวัดภูมิคุ้มกันคือการสร้างภูมิต้านทานความแข็งแรงของชุมชนในการสร้างครอบครัวข่าวชาว To Be คอยเป็นหูเป็นตาให้คำปรึกษาและคอยช่วยเหลือบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อเป็นการป้องกันปัญหายาเสพติดครับ
กิจกรรมที่สามวัดวาอารามสมาชิก To Be Number One เป็นมัคคายกน้อยทุกวันพระและวันสำคัญทางศาสนา เช่น เข้าปริวาสธรรมที่วัดนันทารามซึ่งเป็นวัดประจำชุมชนครับ
กิจกรรมที่สี่วัดใจใส่กล่อง
หา
ให้การสอดส่องค้นหากลุ่มเสี่ยงโดยการตีสนิท เรียนรู้และร่วมแก้ไขปัญหาวัดใจใส่ก่อนคือการปิดการขาย
อ๋อ ชวนเข้าเป็นสมาชิกและทำกิจกรรม
นอกจากนี้เรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้น ได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยง พบเยาวชนติดสารเสพติดจำนวนหนึ่งรายค่ะ และได้ปฏิบัติงานร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอท่าฉาง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้นำฝ่ายปกครอง
เมื่อตรวจพบพฤติกรรมผู้ที่ติดสารเสพติด เราจะให้การช่วยเหลือโดยการรับมาเข้าค่ายเปลี่ยนทัศนคติและบำบัดฟื้นฟู ตามการรักษาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองไทรเพื่อให้เยาวชนเหล่านั้นกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติครับ
ผลสำเร็จจากการดำเนินงานอนุศาสตร์ที่ หนึ่งทำให้ปัญหายาเสพติดในชุมชนลดลง เมื่อเทียบสถิติจากการจับกุมของฝ่ายปกครอง และข้อมูลของหน่วยงานสาธารณสุข โดยใน สอง ปีที่ผ่านมา พบเยาวชนติดสารเสพติดจำนวนหนึ่งราย ได้รับการบำบัดครบตามเกณฑ์ อีกทั้งได้มาทำงานในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ
เราได้เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ To Be Number One จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยจัดขึ้นที่โรงแรมขนอมซันไรซ์บีชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ในการดำเนินงานและการทำงานอย่างต่อเนื่องของชมรม To Be Number One บ้านคลองหอทำให้ชมรม To Be Number One บ้านคลองหอได้เป็นชมรมต้นแบบของอำเภอท่าฉางในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และมีชมรมระดับและมีชมรมเครือข่ายระดับอำเภอ เก้า ชมรมและระดับจังหวัด สิบเก้า ชมรมครับ
และการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้พัฒนาสมาชิกแกนนำอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในอำเภอจำนวน สี่ ครั้ง ภายนอกอำเภอจำนวน สอง ครั้ง และเราได้ขยายเครือข่ายในการประกวดระดับอำเภอ จังหวัด รวมทั้งชมรม To Be Number One ถ่ายทอดความรู้พิษภัยให้อบตคลองไทรในในวิธีที่ง่ายง่ายค่ะ
เรามีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในทุกๆเดือน และมีแผนงานโครงการ ซึ่งเป็นแผนการดำเนินงานประจำปีและแผน ห้า ปีด้วยค่ะ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมาชมรม To Be Number One บ้านคลองหอได้บูรณาการร่วมกับชุมชนในการดำเนินกิจกรรมแบบ New Normal โดยมีกิจกรรมได้แก่กลุ่มเยาวชนเข้าร่วมทำเจลล้างมือแจกจ่ายให้แก่ชุมชนครับ
รณรงค์เชิญชวนฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกับรพสตคลองไทรและชุมชนครับ
เยี่ยมผู้กักตัวร่วมกับพี่ๆอสมและผู้นำชุมชนค่ะ
ทางชมรมได้ร่วมกับท่านนายกอบตคลองไทรและพี่ๆออกให้กำลังใจผู้ติดเชื้อและมอบถุงยังชีพขณะรักษาตัวจากโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ
ปังมากค่ะแม่
ปังมากค่ะแม่
จากการดำเนินงานชุมชน To Be Number One บ้านคลองหอ ส่งผลให้ผู้ใหญ่บ้านอนุสรณ์อินทรกำเนิด ได้ผ่านการรับรองเพื่อรับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
รวมทั้งเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ชุมชน To Be Number One บ้านคลองหอ ได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมจัดบูธกิจกรรมสัมมนารวมพลคน To Be ด้วยค่ะ
และเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ชมรม To Be Number One บ้านคลองหอได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่าย ชมรม To Be Number One จังหวัดกาญจนบุรี ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นี่คือผลการดำเนินงานขั้นเทพ
นี่คือผลการดำเนินงานขั้นเทพของชมรม
ของชมรม To Be Number One บ้านคลองหอ
พวกเรา
พวกเรา We are To Be Number One เฮ้ขอบคุณครับ